สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ จากซีเรียมาคุยกันครับ เป็นเรื่องกฎระเบียบใหม่เอี่ยมเลย เกี่ยวกับการแต่งกายที่ชายหาดสาธารณะ แล้วก็พวกสระว่ายน้ำสาธารณะนะครับ คือเอ่อมีคำสั่งออกมากำหนดให้ผู้หญิงต้องใส่ชุดว่ายน้ำแบบที่ปกปิดร่างกายหน่อย ที่เรียกว่าบูร์กินีนะครับ หรือไม่ก็เป็นชุดอื่นที่เขามองว่าเหมาะสม
ใช่ค่ะ ก็คือเน้นชุดที่ค่อนข้างมิดชิดหน่อยสำหรับพื้นที่สาธารณะเหล่านี้
วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูครับว่า รายละเอียดมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วมันเกิดขึ้นมาในบริบทแบบไหน มีอะไรน่าคิดเบื้องหลังหรือเปล่า เริ่มที่ตัวกฎก่อนเลยนะครับ คือทางกระทรวงการท่องเที่ยวเขาประกาศออกมาบอกว่า ผู้หญิงเนี่ยต้องสวมชุดบูร์กินีที่ปิดเกือบหมดเลยยกเว้นหน้ามือเท้า หรืออาจจะเป็นชุดอื่นที่ปกปิดคล้ายๆกัน เวลาไปที่ชายหาดสาธารณะ หรือสระว่ายน้ำสาธารณะ
อืม แล้วเขาให้เหตุผลว่าไงนะคะ
เขาบอกว่าเพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยสาธารณะ แล้วก็รักษาความเหมาะสมในที่สาธารณะครับ
อ๋อ ค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจ คือพวกชายหาดส่วนตัว คลับสระว่ายน้ำของเอกชน หรือโรงแรมที่แบบสี่ดาวขึ้นไป
ค่ะ พวกนั้นยังอนุญาตให้ใส่ชุดว่ายน้ำแบบที่เราคุ้นเคยกันทั่วไปได้ แบบชุดว่ายน้ำตะวันตก
แต่ก็มีการวงเล็บไว้นิดนึงนะครับว่าต้องภายในขอบเขตรสนิยมของสาธารณชน ซึ่งเอ่อคำนี้มันก็ตีความได้กว้างเหมือนกันนะ
จริงค่ะ มันก็ยังมีความคลุมเครืออยู่ตรงนั้นนิดหน่อย แล้วเหมือนจะมีรายละเอียดเพิ่มอีกใช่ไหมคะสำหรับเวลาไม่ได้อยู่ในน้ำ
ใช่ใช่ครับ คือถ้าเดินไปเดินมานอกบริเวณสระเนี่ย ผู้หญิงก็ควรจะมีผ้าคลุม หรือเสื้อผ้าหลวมๆทับชุดว่ายน้ำไว้อีกที แล้วก็ห้ามใส่ชุดว่ายน้ำเดี่ยวๆ ออกนอกพื้นที่ชายหาดเลย ถ้าไม่มีอะไรคลุมทับ
แล้วผู้ชายล่ะคะ มีข้อกำหนดอะไรไหม
ผู้ชายก็มีครับ คือถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงที่ว่ายน้ำก็ควรจะใส่เสื้อ ห้ามเปลือยอกนอกบริเวณสระว่ายน้ำ โดยรวมๆก็คือแนะนำให้ใส่เสื้อผ้าหลวมๆ ปิดไหล่ ปิดเข่าอะไรแบบนั้น
อืม ฟังดูเป็นการวางกรอบเรื่องการแต่งกายในที่สาธารณะค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ครับผม ทีนี้บริบทที่กฎนี้มันออกมา ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สำคัญมากเลยคือกฎนี้มันประกาศใช้หลังจากที่ซีเรียมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่มากๆ เมื่อปลายปีที่แล้วนี้เอง
ตอนที่เอ่อกองกำลังที่นำโดยอาเหม็ด อัล-ชารา โค่นล้มรัฐบาลของบาชาร์ อาสาดใช่ไหมครับ จบสงครามกลางเมืองที่ยาวนาน
ถูกต้องค่ะ แล้วคุณอัล-ชารา ซึ่งตอนนี้เป็นผู้นำรักษาการเนี่ย เคยให้สัมภาษณ์ให้คำมั่นสัญญาว่าจะบริหารประเทศแบบที่เขาเรียกว่า inclusive คือให้ความสำคัญกับทุกกลุ่ม
ผมจำได้ว่าเขาเคยพูดเรื่องสนับสนุนการศึกษาผู้หญิงด้วยนะ แล้วก็บอกว่าเออไม่อยากให้ซีเรียเป็นเหมือนอัฟกานิสถานที่จำกัดสิทธิผู้หญิงมาก
นั่นสิคะ แล้วพอมีกฎเรื่องชุดว่ายน้ำแบบนี้ออกมา มันก็เลยทำให้คนอดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ มันจะสอดคล้องกับคำมั่นสัญญาเรื่องความครอบคลุม หรือการส่งเสริมสิทธิสตรีที่เคยพูดไว้หรือเปล่า
ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ที่ระบุว่าหลักนิติศาสตร์อิสลาม เป็นแหล่งที่มาหลักของกฎหมาย แต่ในขณะเดียวกันก็รับรองสิทธิสตรีเสรีภาพในการแสดงออกด้วย
มันเลยเป็นจุดที่น่าจับตามองค่ะ ว่าทิศทางจริง ๆ ของรัฐบาลรักษาการชุดใหม่นี้จะเป็นยังไงกันแน่ การออกกฎที่ดูเหมือนจะเน้นเรื่องศีลธรรม ความเหมาะสมตามหลักศาสนาแบบนี้ มันอาจจะเป็นความพยายามสร้างสมดุล หรืออาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สถานการณ์ยังไม่นิ่งเท่าไหร่
ครับ แล้วพอมีกฎแบบนี้ออกมาจริง ๆ เสียงตอบรับจากคนซีเรียเองเป็นยังไงบ้างครับ มีความเห็นต่างกันไหม
ก็มีหลากหลายมุมมองเลยค่ะ อย่างเช่น มีผู้หญิงจากเมืองอิดลิบให้ความเห็นว่ากฎนี้ก็มีข้อดีนะ ในแง่ศีลธรรม แล้วก็ความเคารพซึ่งกันและกัน เขาเข้าใจว่าบางครอบครัวอาจจะไม่สะดวกใจ ถ้าเห็นการแต่งกายที่เปิดเผยมากๆในที่สาธารณะ
อืม ก็เป็นมุมมองหนึ่ง
แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงจากผู้หญิงในเมืองหลวงอย่างเดมัสกัสที่บอกว่า รู้สึกไม่สบายใจกับกฎนี้
ไม่สบายใจยังไงครับ
คือเขาบอกว่าไม่คุ้นเคยกับกฎหมายลักษณะนี้มาก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาไปทะเล ผู้หญิงต่างศาสนาหรือคนที่ไม่เคร่งครัดเรื่องศาสนามาก เขาก็เลือกใส่ชุดที่ตัวเองต้องการได้ ใครที่เคร่งครัดก็อาจจะเลือกที่จะไม่ไป หรือแต่งกายมิดชิดตามความเชื่อของตัวเองไป
เหมือนเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลมากกว่าที่จะให้รัฐเข้ามาควบคุม
ใช่ค่ะ เขามองว่าปัญหาจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องว่าต้องใส่บูกินีหรือไม่ใส่ แต่เป็นเรื่องที่รัฐกำลังเข้ามาควบคุมการแต่งกายของประชาชน ซึ่งทำให้กังวลเรื่องเสรีภาพส่วนบุคคลมากกว่า
ครับ ซึ่งก็สถานให้เห็นถึงความแตกต่างทางความคิด หรือวิถีชีวิตที่อาจจะมีอยู่แล้วในสังคมซีเรียนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วอีกประเด็นที่ยังดูเอ่อไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็คือเรื่องบทลงโทษ
เอ้า ไม่ได้บอกไว้เหรอครับว่าถ้าไม่ทำตามจะโดนอะไร
ในคำสั่งไม่ได้ระบุบทลงโทษที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะบังคับใช้กฎนี้ยังไงแบบเป๊ะๆ แค่บอกว่าจะมีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือผู้ดูแลชายหาด คอยสอดส่องดูแลให้คนปฏิบัติตามกฎ
อืม ก็ยังทิ้งคำถามไว้ดูเหมือนกันนะ ทั้งเรื่องการบังคับใช้จริงจังแค่ไหน แล้วก็อย่างที่คุยกันตอนแรกเรื่องความสอดคล้องกับแนวทางที่ประกาศไว้
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนความท้าทายที่สำคัญของสังคมที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้ ว่าจะหาจุดสมดุลระหว่างสิ่งที่รัฐบาลมองว่าเป็นค่านิยม หรือความเหมาะสมทางสังคม กับเรื่องของเสรีภาพส่วนบุคคล ที่ประชาชนเองก็คาดหวัง จะทำยังไงให้มันไปด้วยกันได้
ครับ นี่ก็เป็นภาพรวมของสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับกฎระเบียบเรื่องชุดว่ายน้ำในซีเรียนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันโยงใยไปถึงประเด็นใหญ่ ๆ ทั้งเรื่องการเมือง สังคม แล้วก็สิทธิส่วนบุคคล ในช่วงเวลาที่ซีเรียกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจริง
ค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติให้ต้องขบคิด ประเด็นที่น่าจะชวนให้เราคิดตามกันต่อก็คือว่า ในกระบวนการสร้างซีเรียยุคใหม่เนี่ย เส้นแบ่งที่เหมาะสมระหว่างการที่รัฐจะเข้ามากำหนดบรรทัดฐานทางสังคม กับการเคารพในเสรีภาพการใช้ชีวิต การตัดสินใจส่วนบุคคลของผู้คนหลากหลายกลุ่มในสังคม เส้นแบ่งนั้นควรจะอยู่ตรงไหน
ๆ นั่นสิครับ เป็นคำถามใหญ่ที่ท้าทายมาก ๆ และคงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับว่าซีเรียจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน